อ๋อจับมือมา
เพราะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ตอนเย็นก็พาเด็กๆมานานะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาตัดหญ้าให้วัวนะครับผมเนี่ยหญ้าตรงนี้แหละคันนาเห็นไหมครับที่ขึ้นเนี่ย จะมาตัดให้วัวพรุ่งนี้ก่อน พาเด็กๆมาช่วยกันตัดหญ้าแล้วก็หอบหญ้านะครับ เดี๋ยวไปพวกเราไปดูกัน นำไปเลย ไป เก็บวันนี้ช่วยถอนหญ้าด้วยนะ ช่วยพ่อครับ ช่วยพี่โอ๊ตพี่บาสด้วย
ฮะ
ครับ
ต้นอะไรตรงนั้นน่ะ
ฮะ
ต้นอะไรตรงนั้น
ต้นหญ้าแหละ
ต้นหญ้าอะไร
หญ้าขึ้นแซงกับข้าวในวันนี้เราจะมาถอนหญ้าออกครับ
หญ้ามามันขึ้นฟางกับหญ้านี้เหรอ
ใช่ขึ้นกับต้นข้าวต้นข้าวมันจะไม่ให้ผลผลิตเรา เราก็จะไม่มีข้าวกินไง โอ้นี่หญ้าแซงข้าวเต็มเลย
ฮะ มาขึ้นมาที่ข้าวแกแล้ว
หญ้าจะทูเลยไม่ได้มาตัด หันหลังก่อน
เพราะ
ครับ
โรงเรียนเราก็มันอยู่เหมือนกัน
โรงเรียนเก็บก็หยุดแล้วเนาะวันนี้วันหยุด โอ้พี่โอ๊ตถางหญ้าแล้ว เออพี่โอ๊ตถางเอาให้หมดเลยหญ้าจะทู ติดเสื้อผ้าหมดเลย เวลาผมไปทำงาน ปู่กับย่าเมเนเก็บก็จะมาดูนะครับ ผมก็นานๆมาดูที ตั้งแต่ซ่อมข้าวไว้รอบก่อนนะครับผมวันนี้ก็มาดู ข้าวก็ขึ้นสวยนะครับผมแต่ยังมีหญ้าหน่อย
เพราะ
ครับ
ข้าวตอนนี้ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว ข้าวนี้ ไม่มีน้ำนะครับผม ปกติอะเดือนเนี้ยข้าวน่ะจะมีน้ำขังแล้วนะครับ ปีนี้นี่แล้งมากเลยนะครับผมแล้งนาน ฝนทิ้งช่วงนานน้ำก็ไม่มีนะครับ ต้องรอให้ฝนมานะครับ ถึงจะใส่ปุ๋ยได้ ต้องดูก่อนรอน้ำฝนอย่างเดียวนะครับผมถึงจะได้กิน ถ้าไม่มีฝนมาเนี่ย ปีนี้ก็คงไม่มีข้าวกินนะครับ
เพราะ
ครับ
ข้าวตัวนี้เอาไว้ให้ใครกิน
ก็พวกเราทุกคนในบ้านกิน
ตาตากำกัดข้าวตัวนี้แล้วแกจะเป็นยังไงบ้าง
อ้าวก็เก็บกินข้าวนี้ทุกวันนะข้าวที่เราทำเห็นไหมเนี่ยข้าวที่เราปลูกเนี่ย ปีนี้เนี่ยต้องรอให้ฝนมา ถ้าฝนมาก็จะมีข้าว ให้เรากิน ถ้าฝนไม่มานะ
เพราะ
ข้าวก็ไม่มี
เพราะ
ผลผลิต
จำชื่อว่า
นี่แหละต้องรอดูก่อนนะครับผมรอฝนถ้าไม่มีฝนปีนี้ก็ ข้าวก็คงจะไม่ได้ผลผลิตนะครับ ข้าวหอมมะลินี่จะต้องรอน้ำฝนอย่างเดียวนะครับ น้ำฝนขังในต้นข้าวทำให้ข้าวมีผลผลิตดีนะครับผม ถ้าว่าฝนทิ้งช่วงไม่ตกให้เนี่ย ถ้าแห้งเนี่ยน้ำแห้งเนี่ยข้าวนี้ก็จะไม่มีผลผลิตเลย ปีหน้าก็คงจะต้องซื้อข้าวกินนะครับ ต้องรอลุ้นครับผม ไปเราไปดูข้าวดีกว่า
เพราะเราไม่ต้องดู
เดินไปเรื่อยๆนะครับผม
เพราะ
นาผมก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะผมมีพี่น้องหลายคนก็แบ่งกัน ผมก็ได้ล็อกนึงนะครับผมไม่กี่ไร่ก็เป็นล็อกยาวไปเลย นี่แหละข้าวนาผมเนี่ย ส่วนฝั่งข้างเนี้ยก็เป็นนาของพี่น้องกันนะครับ ของญาติกันนี่แหละ นี่คนละแปลง ทำนาก็พอได้กินนะครับผมไม่ต้องซื้อข้าวกินก็โชคดีหน่อย
อ้าวเพราะ
แต่บางปีถ้าฝนไม่ตก
เพราะ เพราะ
ข้าวก็ไม่ได้ผลผลิตครับ
เพราะเพราะ เพราะพี่ว่าเติมไปไกลแล้ว
ไกลแล้วเดี๋ยวเราตามไป บางปีถ้าไม่มีฝนแล้งข้าวก็ไม่ได้ผลผลิต ก็ต้องซื้อข้าวกินนะครับเพราะว่าการทำนาของชาวนาเนี่ยทุกปีเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
รถไอติม
บางปีฝนตกดีได้ผลผลิตดี ก็ได้ข้าวเยอะนะครับ บางปีฝนแล้งได้ผลผลิตน้อย ข้าวก็
ไอติม
ได้น้อยนะครับ ตามปีตามฤดูเหมือนกัน ครับผมเดี๋ยวเราไปดูดีกว่า
เก็บ อะไรนี่ที่ทำไม่เห็นอะไร
ต้นหญ้าผม ขึ้นแซมกับข้าวถอนออกไปเลย เอาไว้ก็ ไม่ได้กินเนาะถอนออกไปนี่ต้นนะ แซมกับต้นข้าว เยอะเลยครับหญ้านี่ต้นนี้ยิ่งทนเนี่ย น้ำมาก็จะขึ้นตามน้ำเลยนะครับเนี่ย เยอะเลย นี่ ต้องถอนอย่างเดียว นี่ครับผม เอ้า ลุกเลยลูก ช่วยถอนหญ้าหน่อยเห็นไหม ลุกขึ้น
ทำไมทำอย่างนี้เออใช่
นี่ถอนเลยเอา เต็มเลยหญ้า
เพราะ
ครับ
อันนี้ต้นอะไรอะคะ
ถอนหญ้าออก
ตอนนี้ต้นอะไรมันเป็นแม่
เยอะเลย โอ้ยหญ้าเต็มเลยครับปีนี้ สงสัยปีนี้คงจะต้องได้ซื้อข้าวกินเพิ่มนะครับนี่ ข้าวที่ทำนะครับผมเนี่ยถ้าได้ผลผลิตก็ได้พอกินเกือบทั้งปีนะครับ แต่ดูปีนี้หญ้าเยอะ ไม่มีน้ำ ผลผลิตน่าจะ ได้ไม่เต็มที่ก็คงต้องซื้อข้าวกินนะครับปีนี้นี่ ก็ไม่เป็นไรได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับ เพราะเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง
นะ
น้องโอ๊ตกับน้องบ้าสก็มาช่วยถอนนะครับผมเนี่ย ระวังต้นข้าวด้วย ที่มันแซมกับต้นข้าวเนี่ยถอนออกเลยหญ้าเนี่ย เวลาน้ำมาเนี่ยเขาจะขึ้นแซมกับข้าวเลยจะแตกกิ่งเต็มเลยนะครับผมบังต้นข้าวหมด ต้องถอนอย่างเดียว ใช้เวลา ถอนทั้งวันเลยจะหมดเลยเยอะ นี้นะแล้วก็ปล่อยลงไปต้นข้าวแหละเดี๋ยวเขาก็ นั่นเอง ถอนทิ้งไว้ในนี้แหละเดี๋ยวเขาแห้งเอง ให้รากเขาหลุด ตอนนี้ยังไม่มีน้ำ เยอะเลยอย่า เติมข้าว
ฮะ
ครับ
มันในก็กินได้ไหม ฮะ
ครับ
มันในก็กินได้ไหม
ถอนไปเรื่อย ขออนุญาตนี่ลูก เก็บถอนเลยช่วยพี่บ้าถอนเร็ว เดินถอนก่อนเรื่อยๆแหละ เยอะเลยหญ้าเนี่ย เริ่มเย็นแล้วนะครับผม เสียงนกกระปูก็ร้อง ธรรมชาติ ดีมากๆเลย
พ่อก็เราไปเล่นน้ำ
เดี๋ยวค่อยไปเล่นลูกเดี๋ยวถอนหญ้าเสร็จก่อนค่อยไปเล่น
อ๋อ
เก็บก็ช่วยถอนด้วยลูกมา เอาดึงเลย ห้ามดึงต้นข้าวนะดึงเพาะต้นหญ้า
ดูสิ เปิดดึงแรงๆ จับดึงไหม จับสองมือ เออนั่นแหละจับตรงนั้นแล้วก็ดึง ดึงแรงๆ
ลื่น
ถอนทิ้งขอจับลึกๆลูกจับลงไปลึกๆเดี๋ยวเพาะลงไปเอง สบายยังเลยนี่ ข้าวเนี่ยปีนี้นะไม่มีน้ำหญ้าก็เลยขึ้นเยอะนะครับผมขึ้นแซมกับข้าวเลย นี่ตัวไหนที่ถอนได้ก็ถอนไปเห็นไหม ต้นนี้จะเป็นต้นสโหนนะครับผมเวลาน้ำมาเขาก็จะ ขึ้นตามน้ำ ไม่เหมือนหญ้าตัวอื่น ถ้าเป็นหญ้าบางชนิดเนี่ยเหมือนหญ้าเนี่ยนะครับผมถ้าน้ำมาเขาก็จะแห้งครับผม แต่ว่าน้ำยังไม่มีเขาก็เลยยัง เกิดได้อยู่ อันนี้ก็ถอนทิ้งนี่แหละเขาก็เหี่ยวเอง ถ้าเราไม่ถอนเนี่ย เวลาน้ำมาเนี่ยเขาจะขึ้นพ้นข้าวนะครับผม ถอนทิ้งเป็นอย่างนี้แหละ
ฮะ
ครับ
ฝรั่งที่เราเกี่ยวมาเกี่ยวข้างที่นาเจ๊
เดี๋ยวก็มาเกี่ยวแหละ
เหรอ
ผสมหญ้าเลยเพราะว่าข้าวไม่มีน้ำ นี่ถอนออกไปเลย
อ๋อ
ครับ
เราก็อยากเก็บฝักบัว
นะ นี่ครับผมสระที่นา มีปลาเยอะมากเลยนะครับในเนี้ย
ฮะปลาเยอะ
ทุกปีนี่
ฮะที่นา
ครับ
มีฝักบัวเยอะมาก
เยอะแล้วนู่นกำลังขึ้นดอกเลยเห็นไหม ปลาก็เยอะ ปลาในสระนี่เยอะนะครับผมทุกปีเนี่ย
ฮะ
ไม่ค่อยได้จับกินเลย
ฮะ
ปล่อยให้เขามีตามธรรมชาตินะครับ
ฮะ
ครับ
ผมจะเอาฝักบัวมา ไปตรงนี้ดาบสองบัวสักเก็บก็ไม่ได้อย่าป้ากินนะ สักเก็บั
ผ กบัวก็เอาไปแกงอร่อยนะครับเนี่ย แกงส้มหรือไม่ก็แกงใส่ปลาทูนะครับเนื้อปลาทู อร่อยมากเลย
เขาก็อยากเอามาเนื้อปลาทู
ใช่ สระผมนะครับผม
ฮะ
คิดไว้นะครับว่าถ้ามีเงินทุนสักก้อนก็จะมา ลอกสระนะครับ จ้างรถของมาให้ลอกสระนะครับผมลอกให้ลึกกว่าเดิมเพื่อที่จะเก็บน้ำได้เยอะนะครับ เพราะว่าตอนนี้สระเนี่ยเขาไม่ค่อยลึกเท่าไหร่
แจ็ค โค
เก็บน้ำได้น้อย
แจ็ค
ช่วงนี้เนี่ย จะดูน้ำเยอะหน่อยนะครับ ถ้าช่วงหน้าแล้งเนี่ยน้ำจะลดลงกว่านี้ก็จะเหลือน้ำน้อย ก็ต้อง มาลอกใหม่นะครับผม มีแผนอยู่จะลอกแล้วก็เอาดินนะครับขึ้นมาถมข้างๆให้กว้างขึ้นเป็นพื้นที่สูงนะครับก็จะ ปลูกผักปลูกอะไรกินได้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นไม้ธรรมชาตินะครับผมที่ขึ้นเองเราไม่ได้ปลูกนะครับเขาขึ้นเองหลายปีแล้วที่ไม่ได้มาทำเพราะว่า ไม่ได้มาทำจริงจังนะครับสวนเนี่ยเพราะว่าส่วนมากก็จะ ทำงานอยู่3 จังหวัดนะครับ เดือนหนึ่งก็กลับมาไม่กี่วันก็ต้องกลับไปทำงานแล้ว งานทางบ้านก็ได้ดูแลไม่เต็มที่นะครับผม ก็ให้ครอบครัวดูแล ผมมาก็ได้มาช่วยกันดูแบบนี้แหละ เดี๋ยวว่าได้เงินสักก้อนก่อนนะครับผมเก็บเงินอยู่จะมา ลงทุน ทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็ต้องใช้เวลาหน่อยก็คิดไว้แล้วครับยามที่เราได้กลับมาอยู่บ้านนะครับผม ก็ได้มาใช้ชีวิตอยู่แบบนี้แหละเงียบสงบดีมีความสุขดีนะครับ ไปเราไปดูข้างหน้าต่อ เก็บเดินไม่ได้บอกให้พ่ออุ้มบอก
เพราะ
ครับเดี๋ยวพ่อลงไปดูก่อน
ก็อยากได้ปลาหมอคางดำ
อู้ ปลาหมอคางดำ
ใช่
บ้านเราไม่มีหรอกลูกปลาหมอคางดำถ้าระบาดมาบ้านเราเนี่ย ปลาอื่นไม่เหลือเลยนะเขากินหมดเลย ตอนนี้เขากำลังปราบปลาหมออยู่ ไม่รู้มาจากไหนนะครับปลาหมอคางดำเนี่ย
ร้อน
รอน้ำฝนอย่างเดียว
ในบ้านที่นะ
ถึงจะได้ใส่ปุ๋ยได้
ว่าอะไรจะมากัด
เขาว่านาข้าวไม่มีน้ำนะครับผมใส่ปุ๋ยไปแล้วเนี่ยข้าวเขาจะแห้งนะครับข้าวจะไหม้เลย ก็ต้องรอน้ำฝนอย่างเดียว ปีนี้แล้งนานมาก ไปเดี๋ยวขึ้นไปก่อน รองเท้าอยู่ไหนล่ะ โอ้นี่รองเท้า ครับ
กระตก
ขึ้นมาลูก
ไปหรือยัง เรียกเขาก็จะไปรู้
โอ้
สึกว่าได้อะไรในน้ำบ้าง
ดู ไม่ค่อยมีเวลามาดูนาเราเลย
ฮะไปเก็บฝักบัวให้แกหน่อย
นานๆมาที ฮะ
ไปเก็บฝักบัว
อยู่ลึก ลึกมากเลยลูก
ฮะ
ครับ
เขาไปต้องส่งบัว
ดูดู
เขาในมือพ่อยามไป
ไปเราไปขึ้นไป นะขอให้ขี่คอ เดินไปดูข่าวฝั่งนี้
ทำไมปูกับพ่อทำไมถึงมีหนวดเพราะ ทำไมพ่อถึงมีหนวดเหมือนปูอ่ะเพราะ
เขาก็มีหนวดแล้วนะเพราะโตแล้ว
เหรอ
ใช่ โตแล้วก็ต้องมีหนวด
แต่ทำแกม โอแกม
นี่โอ๊
แล้วก็จะมี
ถางต้นหนามนี่ออกเลยลูกนี่ นี่ต้นใบหนามก็ต้นข่อยถางเลย มาตัดต้นหนามออกเลยนะลูก
มาอ้วนแล้ว
ตรงขาเอาขยับใช้เสียมสับเอาก็ได้ ใช้เสียมสับเอาก็ได้ นั่นแหละ ตรงนี้วางแผนไว้ว่าจะมาทำกระท่อมนาไว้นะครับผม แต่ว่า ยังมีปัญหาเรื่องงบอยู่ ก็ค่อยทำไปเรื่อยๆนะครับ แรงๆลูกสับแรงๆนั่นต้นน้ำนั่นด้วยนั่นใบนั้น เอาไว้เดี๋ยวนานๆเขาจะ ต้นขึ้นใหญ่ ตัดลงลึกๆเลยถึงรากเขาเลย นั่นแหละนั่นแหละ เย้ บรรยากาศทุ่งนาสดชื่นไหม
สดชื่น
สดชื่น สบายจังเลยมานาไม่ต้องเดินให้พ่ออุ้ม
ใช่
ให้พ่อ
แต่ก็ปวดขา
ปวดขาตรงไหนล่ะ
โอ้ปวดกัน
ไหนออกให้ออกแล้วหมดแล้วออกแล้ว
ไม่ได้มาหมด
ว้าสบายมากเลยครับผม มานาในขี่คอพ่อ ไป ถอนก็ถอนไม่หมดหรอกถอนเฉพาะต้นที่ใหญ่ๆต้นสโหนเนี่ย
A
ถอนเลยสองมือ
B C B เยี่ยม
ได้ออกแรงเยอะ
ไม่อยากเล่นน้ำนะ
อย่าทำเล่นใช่ไหม
ก็ตกนั่งเลย
ลุกขึ้นเลย
จะเต้นยังไงนะ จะเต้นยังไงนั่น พ่อจะเต้นยังไงนะ
ขึ้นเองนั่นแหละ
ตก
แล้วกลับมาเล่นนะบอก
ไปเรา เย็นแล้วกลับบ้านกัน
พ่อก็อยากเล่นน้ำ
เดี๋ยวค่อยมาเล่นลูก
ทำไม
น้ำลึก
น้ำลึกเหรอ
ใช่ เดี๋ยวไปทำกับข้าวกินกัน เหนื่อยไหมนี่
เหนื่อย
โอ้โหเหนื่อยมากเลย ขี่คอเพาะก็ยังเหนื่อยอีกเนาะ ไป ครับผมวันนี้ก็ มาดูนาดูข้าวนะครับ นี่ ต้องรอน้ำฝน ลุ้นกันนะครับผมถ้าฝนมาก็คงจะได้ข้าวกินแหละแต่ถ้าฝนไม่ตกก็ ผลผลิต น่าจะไม่ได้นะครับหญ้าก็จะขึ้นแซมเต็มแหละ วันนี้ก็เย็นแล้วเนาะพวกเรา
ค่ะ
หิวข้าวกันยัง
หิวแล้ว
ในเก็บหิวแล้วเหรอ
ใช่
สนุกไหมมานาวันนี้
สนุก
สนุก
แต่ก็รู้สึกหิวข้าว
หิวข้าว
ใช่แล้วก็
โอ้หิวอะไรเว้ยเพิ่งมานาเองหิวข้าวแล้ว
หิวข้าวแล้วแกจะกินข้าวจากไหน
ก็ไปกินที่บ้านนะเนาะนี่ก็มานาเรามานา
เพราะ
วันนี้ก็เย็นแล้วนะครับผม พาเด็กๆกลับบ้านก่อน เย็นแล้วก็พาเด็กๆกลับบ้านไปกินข้าวกัน เนาะ ครับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย